นี้เนี่ยการเยียวยาเดินหน้าและวันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะพูดต่อไป 10,000 บาทดิจิตอลวันนี้นะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมว.ช่วยคลังออกมาฟันธงเปรี้ยงๆเลยว่า 10,000 บาทไม่มีหัน 5,000 นะ ไม่มีหัน 5,000 นะวันนี้ไม่มีหัน 5,000 รอความชัดเจน และสั่งทบทวนบัตรคนจน ด่วน เห็นไหม เราวิพากษ์วิจารณ์กันนักคนรวยก็ได้คนจนก็ได้คนไม่จนก็ได้สิทธินั้นสิทธินี้วันนี้รัฐบาลก็สั่งตรวจสอบแล้วเห็นไหมทบทวนเลยใครไม่จนจริงตัดสิทธิ์ออกเลยใครซ้ำซ้อนตัดสิทธิ์ออกเลยคุณจุลพันธ์ก็ออกมาพูดนี่เป็นไงพี่จุลทีนี้ประเด็นคือคุณจุลพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าข่าวเนี่ยมันหนาหู 5,000 นะครับ 187,000 ล้านเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะ 10,000 ครับเป็นเงินดิจิตอลแน่นอน ฟันธงเฟส 2แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อไหร่ไม่รู้ นะกำหนดการไว้ว่าให้เร็วที่สุดเพราะนะรอระบบเสร็จสิ้น รอระบบเสร็จสิ้นระบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับความพร้อมในเรื่องของการทำเงินดิจิตอลวงเล็บนะครับไม่ได้เป็นเงินสดนะเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนกันเป็นเงินดิจิตอลนะครับนะระบบทำการ set up เสร็จสิ้นเนี่ย นะในไตรมาสที่4เนี่ยนะครับนะ ในไตรมาสที่1ของปี68เนี่ยก็สามารถที่จะ แจกได้เลยนะครับอยู่ไม่เกินเดือนมีนาคม 10,000 บาทนะส่วนงบ ส่วนที่เหลือเนี่ย มีการคาดเดากันในส่วนของตัวเลขประชาชนตอนนี้ทั้งกลุ่มที่ตกหล่นนะและกลุ่มที่ยังไม่ได้รับนอกเหนือจากกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณ26ล้านบวกลบนะนี่คือข้อมูลที่คุณจุลพันธ์เนี่ย ชี้แจงกับทางสื่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักจิม3ตีว่าประมาณเท่าไหร่เกือบ3 แสนล้านไหม3 แสนล้าน ซึ่งเรามองว่าอยู่ในกระเป๋าเนี่ย187,000 ล้านอยู่แล้วเนี่ยนะ ส่วนอีกประมาณแสนกว่าล้านเนี่ย รัฐบาลก็บอกว่า วันนี้ไม่ต้องวิตกกังวล นะครับได้เท่ากัน ทุกคน เป็นไง รอจนน้ำแห้งแล้วค่ะเอานี่รอ ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยนะเรื่องจริงครับ คนรวยได้บัตรคนจนแต่คนจนจริงๆดันไม่ได้ครับนี่คุณบ้านใหญ่บอก มันเป็นมานานแล้วครับ ให้หน่วยรัฐตรวจสอบนี่วันนี้หน่วยงานรัฐก็ออกมาบอกว่าจะทันทีเลยแจกจนถึงปี 70 เลยจ้ะโอ้ยคุณกัญญาณัฐบอกว่าแจกจนเพราะว่าปีวันนี้นะถ้านับถอยหลังเหลือแค่2 ปีกว่าแล้วนะที่จะเลือกตั้ง นะ ถ้าแจกจนถึงปี 70 น่าจะ ไม่กล้าคิดต่อเลย นะครับช่วยน้ำท่วมก่อนดีไหม ไอ้เรื่องเงินน่ะนี่เห็นไหม บางคนบอกเรื่องเงินหมื่นไม่สำคัญไปช่วยน้ำท่วมก่อนเลย อย่าบอกนะว่า อุ๊งอิ๊งไปรอบนี้ทั้งครอบครัวจะไม่กลับมาอีกแล้ว โอ้นั่น คอมเมนต์นี่ใจร้ายมากเลย เขาไปคนเดียวแหละครับ เขาไปแสดงวิชั่น รอจนน้ำแห้งแล้ว ลืออยู่ ฮอตบอนอ แจกไปเรื่อยๆจนถึงปี70นั่นแหละ คุณกัญญาณัฐบอก นี่พวกคุณใจร้ายมากเลยคุณไม่ชมรัฐบาลเลยนะคุณไม่ให้กำลังใจรัฐบาลเลย นะ พยายามดูบัตรคนจน ทบทวนใหม่ทุกคนใช่ครับทบทวนใหม่ครับ ทบทวนใหม่เลย เขามาตรการนี้เขาเร่งเลยเพราะว่า เวลาแจกไปเนี่ยแจกผิดคนคือ10,000เลยนะ แล้ววันนี้เนี่ยข่าวมันออกมาแล้วมันแชร์กันเยอะไงว่าแจกไปคนที่ไม่จนจริงก็ได้อะนะครับ นะครับ เฟส2รอรับได้เลยครับได้แน่นอนค่า ไฟฟ้าขึ้นราคาของก็ขึ้น <laughs> จะดีอยู่แล้วเชียว <laughs> นะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณจันทิพย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นหน่อยนะครับ ล็อกกันอีลุงตุงนางกันไปทั้งหมดแล้วนะ พี่น้องมีความคิดเห็นยังไง กดแชร์กดคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมอ่านทุกๆคอมเมนต์แหละครับนะถ้าอ่านทันนะ ถ้าอ่านทันนะ <laughs> อ่านทั้งคนไม่ชอบรัฐบาล คนเชียร์รัฐบาล นะครับ และคนไม่เชียร์รัฐบาล นะให้สิทธิ์เท่ากัน อ่านทั้งสองฝั่งนะครับ คุณลำไยสวัสดีครับแจกเงินชาตินี้ดิจิตอลรักชาติหน้าไหมครับ <laughs> รักชาติหน้าไหมครับ คือผมก็ไม่กล้าฟันธงนะเพราะฟันธงไปก็เสียหมา ผมจนจริงครับประยุทธ์ยังไม่ให้เลย คุณอุดรคุณอ่ะคุณจนอ่ะ คุณจนอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องมีบัตรคนจนด้วยนะ ตรวจสอบแบบไหนอ่ะจนไม่ได้แต่รวยได้เนี่ยเอาไงเนี่ยคุณรัตดาบอกอีชั้นก็จนเนี่ยทำไมอีชั้นไม่ได้เนี่ย นะคุณรัตดาเนาะ รัฐมาตรวจคุณจุลพันธ์ไปดูคุณรัตดาหน่อยสินะ รอดูกันไป ยาวๆกันไป นะฮะนี่ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวสันต์สวัสดีครับ นะครับ เช้านี้ก็นี่ในเรื่องของ10,000 บาทนะ นะครับอ้าวมีเรื่องอะไร มีข่าวอะไรอัปเดตไหม นี่เช้านี้ก็มาฮอตนิวเนี่ยหลายข่าวเลยนะเนี่ย ช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 เนี่ยก็บอกช่วยไปแล้วเนี่ยครับ 1,000 เนี่ยตอนแรกบอกไม่ช่วย นะในช่วยตั้งแต่ตอนคุณเศรษฐาไปแล้วนะครับ 1,000 นะครับตอนแรกก็บอกว่าไม่ช่วยแต่ตอนหลังก็ไร่ละ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สอบได้ปริญญาจนเมื่อไหร่ได้เงินแจกกันทันที นะครับ นะนี่ก็เป็นข่าวการเมืองวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องการร้องเรียนเข้ามาเยอะโดยเฉพาะกกต.เนี่ยวันนี้กกต.ก็บอกว่า คุณจะมาตั้งคำถามนะร้องเรียนยุบพรรคนั้นพรรคนี้มาถึง12คำร้องเนี่ยตอนนี้โดนตีตกนะครับในการร้องให้ยุบพรรคเนี่ยไป2คำร้องเนื่องด้วยเหตุผลนะ เนื่องด้วยเหตุผลคุณนิพนธ์บอกว่า ก็ร้องว่า มันเข้าข่ายยุบพรรคหรือไม่โดยตั้งคำถามขึ้นมาลอยๆแต่ไม่มีหลักฐานไม่มีนะครับอะไรที่พิสูจน์ได้เลยว่าเขาผิดยังไงถึงขั้นยุบพรรคก็เลยตีตกคำร้องไป2คำร้องแต่มีคนร้องยุบพรรคเยอะมากตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนก็โดนร้องพรรค อะไรนะเพื่อไทยก็โดนร้องนะพรรคใหญ่ๆงั้นเลยภูมิใจไทยก็โดนร้องนะครับตอนนี้เนี่ยโดนร้องเนี่ยหลายพรรคกกต.เนี่ยเขาก็ตีตกข่าวเช้านี้ไป2พรรคใช่ไหม ไอ้2คำร้องไม่ใช่2พรรคนะครับ รัฐบาลจัดงานเชียงใหม่32ล้านกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อคืนมีแอดคาราบาวด้วยจริงป่ะเนี่ย โอ้ หมายถึงนายกจัดเลยเหรอครับ เฮ้ยนี่ข่าวนี้พลาดไปได้ไงเนี่ยจริงป่ะนะคุณสมจิตทำไมมันไม่ออกข่าวอ่ะ ผมให้กำลังใจท่านนายกครับเพราะท่านเป็นคนไทยถึงไม่ชอบ อย่า เอาหน้าตาคนไทยไปทิ้งเลยครับนะนี่คุณชัดเจนคุณเป็นคนมีเหตุผล นะส่วนดีไม่ดีนะค่อยมาด่าทีหลังก็ยังไม่สายใช่ไหม สวัสดีคน101ในบ้านมี7คนมีรถไถมีรถปิกอัพรวยกันทุกคนเลยได้เงินหมื่นไปแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่เราหมายถึงคนอื่นเรา ได้จ้ะอ๋อพี่รัตดาได้ อ๋อยินดีด้วยครับพี่รัตดาใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ร้องเยอะร้องอยู่พักเดียวเลย เลือกตั้งนายกอบจ.วันไหนโน่นสิ้นปีนู่นเลยฮะสิ้นปีนู่นเลย นายกอบจ.นะ นับถอยหลังแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <coughs> มันเหลือไม่กี่เดือนแล้วอะนะในการเลือกตั้งนายก เลือกไปสักทีเถอะผมว่านะ มีแต่คนชิงลาออกก่อนวาระเนี่ยนะลุ้นกันเหนื่อยแล้วเนี่ยในแต่ละสนามเนี่ย เลือกตั้งทีเดียวลุ้นทีเดียวจบมา จบไปนี่โอ้โหลาออกก่อนวาระลาออกก่อนวาระลุ้นกันเป็นขยักขยักกันนะลุ้นกันไม่หวั่นไม่ไหว นะครับ เลือกทีเดียวจบเลย นายกอบจ.ลุ้นทีเดียวลุ้นทำไมหลายทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับฝากกด แชร์ฝากคอมเมนต์เปิดการมองเห็นหน่อยนะครับ นะครับเนี่ย อีลุงตุงนังกันไปทั้งหมดเลยนะสังคมไทยเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหคุณครับเรื่องการเมืองก็แรงไอ้เรื่องการไม่เมืองก็แรงเนี่ยนะแชร์กันเต็มไปหมดอะทองอะระวังนะเอาเงินหมื่นไปซื้อทองเนี่ยจะโดนทองเก๊ วันนี้ทองยัดไส้เห็นไหมข่าวออกมาเนี่ยน่ากลัวมากใครเนี่ยเอาเงินหมื่นไปซื้อทองเนี่ยได้ข่าวว่าเอาไปเล่นการพนันเอาไปตั้งวงไฮโลเอาไปซื้อทองเอาไปซื้อมือถือเนี่ยนะ ระวังนะได้ทองยัดไส้ไปเนี่ยนะโอ้โห เดี๋ยวนี้ทองยัดไส้เนี่ยระบาดน่ากลัวมากนะครับ ทองเก๊พูดกันง่ายๆทองยัดไส้น้ำหนักข้างในไม่ได้เป็นทองนะ โอ้โห ทำกันได้นะคนเรานะใจมันขนาดไหนคือทองเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะข่าวทอง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยแชร์กันโอ้โหนะ ไอ้เรื่องทองเนี่ย ตีคู่ขนานมากับการเมืองเลย มีคนเอาไปแชร์กัน ยัดไส้กันทองยัดไส้กันข้างในเนี่ยเป็นลูกตะกรุดมั่งเป็นอะไรมั่งให้มีน้ำหนักนะแล้วก็ทองเนี่ยแบบ ไอ้คนมีเงินเนี่ยมันก็เจ้ากรรมนายเวรก็มีเงินเหลือเกินนะเนาะมีเงินไปซื้อทองไอ้เราเงินกินข้าวยังไม่มี <laughs> ไอ้นี่มันโอ้โหมันรวยจริงๆไปซื้อทองดี 70,000 80,000 350,000 ก็เอาเงินมาจากไหนนะพวกนี้เนาะ นะที่เป็นข่าวกันเห็นไหมครับแล้วสุดท้ายก็เอาไปซื้อที 300,000 500,000 โดนทองยัดไส้ โดนทองเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นทองเก๊ซะ 90% นะ เป็นทองแท้ไม่ถึง 10% นะครับ พี่สมจิตอะไรนะครับ ได้ครับ <laughs> ที่จัดเลี้ยงใช่ไหม ผมสื่อหลักเนี่ยไม่ได้ลงนะว่าถ้าลงเนี่ยมันต้องผ่านตาแล้ว แบบประเด็นคือทองเนี่ยคุณ เอาเหอะ อยู่ในมือคนจนยังไงก็ เสร็จลงจำนำหมด ถูกต้องไหมมันก็เลยเรื่องมันก็เลยแดงมา เวลาไม่มี เงินเนี่ยก็เอาไปจำนำได้แต่สุดท้ายเนี่ยโรงรับจำนำเนี่ยเขาไม่รับนะเพราะทองเป็นทองเก๊ นี่เล่นกับธุรกิจที่แบบทองเนี่ยมันแพงวันแพงคืนนะคุณพอแพงวันแพงคืนไอ้มิจฉาชีพที่เกี่ยวกับขายทอง แม้กระทั่งเป็นเจ้าของร้านทองเนี่ยนะ เอาช่องว่างตรงเนี้ย นะที่ทองราคาดีๆเนี่ย นะเอาไปผสมเอาไปอะไรเงี้ย เป็นทองเก๊เอาไปขายเป็นทองจริง ไปโฆษณาชวนเชื่อปิดการขายแบบรวดเร็วร่ำรวยกันโอ้โห นะครับนะข่าวมันออกมาผมก็ตกใจนะโอ้โหนะรวยขนาดแบบ โอ้โหซื้อรถ 40-50 ล้านนี่ไม่ธรรมดานะ ไอ้คนซื้อทองนี่แม่งก็รวยรวยเหลือเกินนะ 70,000 100,000 500,000มันยังซื้อกันได้ นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยใช่ฮะซื้อออนไลน์ฮะอย่าอ้อยซื้อออนไลน์ มาของแถมมันเยอะ ได้ดูไหมของแถมเยอะบ้ากับตายเนี่ยคนไทยตายกับของแถมนะผมบอกได้เลย